มาดูเพื่อนบ้านของเรากันหน่อยครับ สปป.ลาวกำลังมีวิกฤตเงินเฟ้อนะครับ สถานการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับการท่องเที่ยว เพราะคนก็ไปเที่ยวเยอะ ค่าเงินกีบอ่อนค่าลง และอาจจะเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนชาวไทยด้วยครับ แม้สถานการณ์เงินเฟ้อของ สปป.ลาว มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ ทำให้ค่าครองชีพสูงขึ้นตามไปด้วย ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทไทยเท่ากับ หกร้อยเอ็ด กีบลาวครับ ทีมข่าว MONO29 ลงพื้นที่ไปกับกระทรวงการคลัง ข้ามไปที่แขวงเวียงจันทน์ของ สปป.ลาวเลยนะครับ เพื่อติดตามการลงทุนของเอกชนไทย พบว่ามีนักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวชมวัดดูสถาปัตยกรรมโบราณ ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของ สปป.ลาวเป็นจำนวนมาก เพราะว่าได้รับอานิสงส์จากเงินกีบที่อ่อนตัวครับ
ขณะที่ภาคเอกชนไทยที่เข้าไปลงทุนในสปป.ลาวยืนยันว่าเงินเฟ้อลาวไม่มีผลกระทบต่อธุรกิจค้าปลีก กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคแต่กลับมีโอกาสเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะเป็นสินค้าพื้นฐานจำเป็นต่อการดำรงชีพ ส่วนอัตราค่าไฟ ค่าจ้างขั้นต่ำ และนโยบายการเงินของลาวไม่สูงมากนักทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำ โดยเป็นการผลิตเพื่อขายในลาว ไม่ใช่การย้ายฐานผลิตเพื่อส่งกลับไปขายในประเทศไทย
คือด้วยจากที่นี่เขามีพลังงานจากน้ำฮะจากเขื่อนนะเยอะนะครับมันทำให้ค่าไฟที่เนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ก็อาจจะมีความได้เปรียบเเราไม่ได้มองว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับแต่เรามองแค่ว่าผมเองอ่ะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นปัจจัยสี่ คือยังไง มันต้องกินก่อนถูกไหมครับเนื้อสัตว์ยารักษาโรคเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อก่อน
ด้าน Exim Bank ประเมินสถานการณ์เงินเฟ้อที่ลาวไม่มีผลต่อยอดการปล่อยสินเชื่อโดยรวมนะครับ ขณะเดียวกันมีแนวโน้มเติบโตขึ้น สะท้อนจากไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ด้วย โดยยอดปล่อยสินเชื่อรวมการลงทุนระหว่างประเทศเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะการลงทุนของบริษัทด้านพลังงาน และธุรกิจค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคครับ